รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พี่กุ้งนะคะ
พี่เท่ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ เป็นการปฐมนิเทศและการเข้าค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรม ของน้องๆชั้นม.1 เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ
ซึ่งเราก็ได้มีการจัดอบรมนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วซึ่งน้องคงได้ร่วมกิจกรรมของเมื่อวานไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วใช่ไหมครับ
สำหรับกิจกรรมเมื่อวานนะคะ ก็จะเป็นการ พบครูที่ปรึกษาครูประจำคณะสีน้องๆก็ได้รู้จักเพื่อนที่อยู่ในคณะสีเดียวกันนะคะ
ตอนนี้ก็ยังมีฝ่ายวิชาการฝ่ายแนะแนวต่างๆนะครับฝ่ายกิจกรรมซึ่งมาแนะนำกิจกรรมต่างๆให้น้องๆได้รับรู้นะครับได้เรียนรู้เป็นความรู้ติดตัวไปด้วยนะครับ
ค่ะ ส่วนกิจกรรมวันนี้วันที่ 2 นะคะ เป็นกิจกรรมการอบรมฝึกระเบียบวินัยนะคะ
แล้วก็เป็นการฝึกอบรมคุณธรรมจริยธรรมของน้องๆไปด้วยนะครับซึ่งน้องๆแต่ละคนก็พี่ๆก็ได้ตามเก็บภาพนะครับบรรยากาศที่น้องๆได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับต่างๆนะครับ
ค่ะ ภาพของน้องนะคะ มีทั้งช็อตเด็ดช็อตไม่เด็ดช็อตเผลอของน้องๆนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นควันหลงเก็บตกต่างๆนะคะซึ่งพวกพี่ๆก็ได้ตามไปเก็บมานะครับซึ่งน้องๆหลายคนก็คงจะอยากเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับพี่กุ้ง
ใช่ค่ะพี่เทถ้างั้นเราพาน้องๆไปชมกันเลยดีกว่า ไปเลยค่ะ
ไปเลยครั บ
ปลายขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ ต้นนั้น จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไป อย่างนี้ โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ
Yesterday 言葉が足りなくてすれ違ったとしてもやめないでもっとわかりたい。時に一人になりたくて旅をしても心は埋まらない。そして大切な人に気づくよ。いつもいつもそううまくゆくとは限らない毎日だけど笑って君がくれたたった一言がどれほど嬉しかったかずっとずっと覚えてる。メモリー真冬の帰り道
ค่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาฟังความคิดเห็นของน้องเขากันนะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างในการเข้าค่ายครั้งนี้ค่ะ น้องรู้สึกยังไงบ้างพูดเลยพูดเลย
เสื้อยืดด้วยสุภาพของเราเอง
พูดเลย รู้สึก อะไรนะรู้สึกดีครับ
รองเท้าน้ำส้มไม่อนุญาตลูกเพราะเดี๋ยวจะเป็นธุระ
ดีใจว่าที่ได้แบบว่าโรงเรียนมีกิจกรรมให้เข้าค่ายแบบ
นะคะไม่อนุญาต
ไปฝึกมาเมื่อเช้าเหนื่อยเปล่าเหนื่อย
และ วันนี้ครูพัฒน์พูดกับเราอีกครั้งหนึ่งก็คือ
มากไหม ดูน้องเขาจะเขินๆนะคะเราปล่อยน้องเขาไปดีกว่านะ
ใครที่ถือเงิน วันนี้มีบางคนถือเงินมาแล้ว500เดี๋ยวครูพัฒน์จะไปนั่งรอรับตรงนู้นเพราะชื่อหนูจะปรากฏในตอนลงทะเบียนคราวนี้ของใครที่อยู่กับคุณครูที่ปรึกษาให้บอกครูพัฒน์ด้วย
น้องคนต่อไปค่ะ
วันนี้ใครที่ถือเงินมา เป็นห่วงมากเพราะเดี๋ยวหมดเงิน
น้องคนที่สองเอาเงินเหยียบหัวแล้วไม่เอามานี่มานี่ รู้สึกยังไงบ้าง เข้าค่ายสองวันแล้วอ่ะ เมื่อเช้าฝึกกันไหนต่อ เหนื่อยไหม
เอาไงเนี่ยใส่หัว
เหนื่อยใช่ป่ะเหนื่อยมากป่ะ ครูใส่กล้อง โอเคโอเคขอบคุณ
อยู่หนึ่งทับอะไรอยู่หนึ่งทับอะไร
อยู่หนึ่งทับอะไร
ใครเป็นครูประจำชั้น
โอเคโอเคไม่เป็นไรบ๊ายบาย
เนี่ยน้องคนเนี่ย
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
อะไรนะครับ
เสนานุเคราะห์ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างที่มาเข้าค่ายสงกรานต์ รู้สึกดีครับ เหนื่อยไหม เมื่อเช้าไปอบรมคุณธรรมหรือว่าไปฝึกทหารก่อน ไปฝึกทหาร อยู่หนึ่งทับอะไรเนี่ย ทับ10หน้าตาใช้ได้เลย ขอบคุณค่ะ
เด็กเด็ก
มานะพอแล้วมาจะปิดรายการ ค่ะแล้วก็ได้ฟังความคิดเห็นของน้องๆทุกคนไปกันแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
Think about this school?
It's very beautiful and good education.
Why do you want to study in this school?
Because I want to practice English.
ครับ ชื่อเล่น โอ้ย น้องฮะแล้ว ทำไมถึงอยากมาอยู่เนี่ย ฮะทำไมอยากมาอยู่นี่ เป็นทหารครับ จะเป็นยศอะไรจ่าสิบเอก หรือในร้อย เป็นพลทหารนายพลหรือพลทหารลูก นายพลอ๋อน้องเล่นการเมืองไหมน้อง ทหารยุ่งกับการเมืองไหมลูก เออ ครับขอบคุณครับเรียบร้อยเนาะโอเค
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆภาพบรรยากาศที่ได้ดูไปเมื่อกี้เห็นตัวเองบ้างหรือเปล่า
ครับซึ่งพี่ก็คิดว่าภาพที่พี่นะครับได้เก็บภาพบรรยากาศนะครับมาฝากน้องๆกันนะครับน้องๆก็คงจะถูกใจกันใช่ไหมครับ แล้ววันนี้นะครับก็เป็นการอบรมนะครับปฐมนิเทศของน้องๆนะครับในวันสุดท้ายแล้วครับ
ค่ะพี่ๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องๆที่ให้การร่วมมือเป็นอย่างดีไม่ดื้อไม่ซนกับวิทยากรครูอาจารย์และพี่ๆนะคะ
ครับซึ่งพี่ๆทุกคนนะครับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าประทับใจนะครับน้องๆนะครับกลุ่มนี้มากๆครับซึ่งน้องๆก็เป็นเด็กดีครับมากๆพี่ๆรู้สึกว่า มาทำกิจกรรมกับน้องๆแล้วรู้สึกดีมากๆเลยครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะพี่ขอให้น้องเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะคะและเปิดเทอมมาก็ขอให้น้องๆเป็นเด็กดีของครูที่ปรึกษาของครูอาจารย์ทุกท่านและเป็นเด็กดีของเรือสุธรรมพิทักษ์ค่ะ
ครับเจอกันใหม่เปิดเทอมครับบ๊ายบาย
นางสาวเกษรีคำแย้มหมายเลข13
ครับ
ส่งเข้าประกวดจากจังหวัดนคร
พี่ครับอยากจะถามว่า วีต่อ มึงนี่เปลี่ยนใจอารมณ์ง่ายจังเลยเนาะ สวัสดีครับก้ามพี่ก้ามปู
วันนี้ไม่เอามัน
เว้ยเอาใหม่ด้วยฮะ
อุ้ยออกดิคำเมื่อกี้